โอเคนะฮะ วันนี้เราก็อยู่ เราก็อยู่กับการสร้างบ้านที่สูงที่สุดในเซิร์ฟนะครับ ก็เพิ่งสร้างได้แค่นี้ ส่วนดาบอันนี้ผมได้มาจากแอดมินนะครับ โอเค แอดมินไม่มีที่ไหนที่แอดมินจะใจดีขนาดนี้แล้วนะครับ ให้ฟรีด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ผมก็ได้หัวใจซอมบี้มานะครับ ก็คือหัวใจซอมบี้มันเอาไว้แลกของ แต่ผมไม่รู้ว่ามันแลกอะไร เอ๊ะ มันแลกของแล้วมัน มันแลกที่ไหนอะนะ โอเค ซึ่งผมก็อยู่กับโปรเจกต์การทำบ้านที่สูงที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเค ซึ่งบ้านของเราก็จะทำให้ได้สูงมากนะครับ ต้องสูงกว่านี้นะครับ นะ <coughs> โจโจะนะฮะ เราจะต้องสร้างบ้านที่สูงที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ฮะ ให้ วี ไอ พี ผมเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วี ไอ พี What the What the fuck อุ้ย ไอ พี่ <laughs> What the fuck วี ไอ พี ครับ โอเค ตึ๊ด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 แอดมินเขาบอกว่าเขาให้ วี ไอ พี ผมเนื่องจากผมทำดีกับเซิร์ฟนะครับ โอเค What the fuck วี ไอ พี so แอดมินเกียนเขามาสร้างมาช่วยผมสร้างบ้านด้วยนะ ไม่รู้อะไร ไม่รู้อะไรเลยว่าผมอ่ะจะทำอะไร <laughs> โอเค มาเป็นตอนกลางคืนดีนะครับ เอ๊ะ what the นี่ไง กลางคืนเหี้ย โคตรเหี้ย โคตรเลว นั่นไง ยา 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 เออ เดี๋ยวเขียนถูกว่ะ <laughs> โอ้ อาหาร ต้องการอาหารด่วน เดี๋ยวเราจะปักทอสไว้สามทางนี้เลย สามด้านนี้เลยนะครับ ลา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 โอเค โอเค อู้ เออติดติดบั๊กเหี้ยอะไรเนี่ย ติดบั๊กเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ติดบั๊กเหี้ยอะไรเนี่ยตื้อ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  นะเซิร์ฟก็กลับมาลื่นปื๊ดนะครับแล้วก็หายลื่นแล้วนะ <laughs> ลื่นปื๊ดเหมือนเดิมนะฮะหลังจากที่แอดมินเขาทำโลกที่สามอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับก็ตอนนี้เซิร์ฟก็กลับมาลื่นแล้วนะครับ ลื่นจนลื่นจนแอดมินเกียนเขาเล่นได้อย่างสบายใจนะครับ เป็ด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 นี่ ฮะ ไม่อยากเต้น เราไม่มาไม่อยากเต้นอะไรวะ <laughs> โอเคขุดจากตรงนี้เลย จากตรงนี้เลย ขุดไปสี่บล็อก ใช่ป่ะโอเคตรงกัน ลาลาลา ซึ่งการที่จะสร้างบ้านที่สูงที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ก็เป็นอะไรที่ยากมากเหมือนกันนะ ครับ โอ้ โอ้ shit โอเค จะสร้างบ้านที่สูงที่สุด ในเซิร์ฟ ตึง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  โอเค โอเค ฮึบ ฮึบโอเคฮู้ รู้สึกว่าบ้านเราจะกี่ชั้นแล้วสามชั้นนะครับซึ่งผมจะทำสูงจนถึงนู่นนะครับแบบโคตรสูงนะครับความสูงที่สมจริงเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเคสร้าง ลาลา มามีมีคนหลายคนไม่มามีหลายคนไม่มา ลมพัดตึงฮะแต่วันเด็กเรามา ไม่เต้นหรอกอะไรวะ <laughs> อ่าโอเคให้แอดแอดเขาคุยอะไรกันไม่รู้นะ โอเค เอ้ย what the fuck what the fuck เอ้ย what the fuck โอเค อู้แอดเกียน <laughs> แอดเกียนเขาเป็นคนที่เคยฆ่าผมมาแล้วนะครับ นะฆ่าโดย game mode นะครับกับ Survivor โอเค What the fuck วี ไอ พี เอ็ม ซี คุย โอเค เดี๋ยวนะ มัน set home สองได้ป่าวะ ถ้าได้นี่ดีเลยนะครับ บ้านที่ยาวที่สุด บ้านที่สูงที่สุดนะครับ แล้วก็บ้านปกติของผมนะครับ ซึ่ง <laughs> ไม่รู้บ้านพวกพวกไหนพวกพวกที่สูงและก็ยาวนี่แบบผมผมผมจะสร้างมันทำไมนะ ผมไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะฮะว่า สร้างมาเพื่ออะไรอะนะฮะ เป็นอะไรที่แบบสร้างค่าเวลาครับ คือไม่มีอะไรทำก็มานั่งสร้างนั่งสร้างนะครับ โอเคลาลาลาไม่มีอะไรทำให้ดูแปะทุยแปะดูดแหนมไงเอื้อ what the fuck ปึ๊บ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 เอา what the fuck โอ้ yeah ลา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 เออจะลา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 โอเค เป็นอะไรที่แบบทำค่าเวลาได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวโอเค เป็นอะไรที่แบบทำค่าเวลาได้ดีเหมือนกันนะครับไอ้ไก่นี่ เดี๋ยวฆ่า เดี๋ยวพ่อเชือดทิ้งเลย <laughs> ทุย เออ หนึ่ง สอง ก็ขุดต่อจากตรงนี้ ขุดติดกันเลยเปล่าวะอ๋อ ใช่ ใช่จุดเดียวกันเปล่าวะ โอเค ใช่ หนึ่ง สอง อืม โอเค อู้ สร้างบ้านที่สูงที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นี่มันเป็นอะไรที่รู้สึกเกรียน รู้สึกเกรียนมากเลย จี จี โอเค อย่าทำผิดด้านนะ ทำผิดด้านมันต้องมานั่งแก้นานอีก ขี้เกียจ ขี้เกียจมานั่งแก้ครับ เข้าใจปะโอเค เดี๋ยวเราขอดวน ผมทำผิดด้านไหมปึ๊บ ปึ๊บ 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 โอเค ถูกละ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เอื้อ เจ็บ โอ้โห ตกสูงขนาดนั้นยังหลอดเดียวครับ คิดดูดิ ผมเทพขนาดไหนตอนเนี้ย ตอนนี้ผมเทพขนาดไหนในเซิร์ฟเวอร์ คิดเอาเองแล้วกัน อันนี้มัน อะไรทำอะไรได้วะ อะอะไรครับ อะไร อะไร อะไรวู้ อะไรครับ ลาลาลา เดี๋ยวผมจะ ไปหาหมูดีกว่า มันอาจจะลากหมูมาได้นะ อาจจะทำหมูเป็นสัตว์เลี้ยงได้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน หาสัตว์กันครับ อ๋อ เจอแกะพอดีเลย แต่หมูดีกว่า พี่เอิร์ธ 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 ฮึบ โอเค มาหมูน้อย ลากหมูไปอยู่ด้วยครับ ไม่ ลาก ลากสัตว์ทุกตัวแม่งเลย นะฮะ หลังจากที่เรามีเชือก เชือกเยอะเกินไปนะครับ เราจะได้เอามาละลายเชือกเล่น นี่ไง ชอบหลุดอย่างนี้ไง ก็เลยไม่ชอบ เดินมาเร็วๆ เดินมาเร็วๆ โอเค โอเค เดินมาเร็วๆ เดี๋ยวเอาไก่ไปด้วยครับ แล้วก็เอาหมู อย่าเพิ่งหลุดนะ หลุดทำไมใหญ่ <laughs> หลุดทำไมอ่ะ เอาหมู มาเร็วๆเร็วๆ ทุกตัวเลยอะ มาทุกตัวเลย เออ โอเค มาทุกตัวเลย แป๊บนึงนะหมู แป๊บนึงนะ สัตว์น้อย น่ารัก อย่ามองหน้าฉันอย่างนั้นดิ แป๊บนึงนะ อันนี้คือมา มาระบาย อุปกรณ์เล่นนะครับ ได้มาเยอะเลย อ่ะ ฝากไว้ตรงนี้กัน โอเค เอ๊ะ what the fuck อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป ทุกตัวเลย ทั้งกรงทั้งไก่ ทุกตัวเลยอะ โอเค หมูด้วย หมูด้วย ฝากไว้นี่ก่อน โอเค บางตัวก็ดึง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 หมูน้อย มานี่ มานี่ อย่าเพิ่งดื้อดิ อย่าเพิ่งดื้อดิ อย่าดื้อ ไอหมูมันดื้อว่ะ มา ดึงดึงดึง หุยเล่หุยโอเค มาแล้วหมู โอเค ตามมา โอเค อู้ มีสัตว์หลายตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะเก็บมันไว้เป็นจารึกไว้ตรงนี้นะครับ ถ้ามันหาย เดี๋ยวเราผมจะทำทางมาดูด้วยนะครับ เผื่อถ้าถ้ามันหายไปก็แปลว่า มีใครไม่รู้ค่ามันนะครับ <laughs> ไม่รู้ทำไว้ทำไมนะฮะ อันนี้บ้านใครไม่รู้ เดี๋ยวผมจะทำลายนะ เพราะว่าเขาอยู่บ้านหลังนี้มันอยู่ในโปรเทคของผมนะครับ <laughs> ผมต้องทำลายมันให้ได้ครับ มัน มัน มันขวางทางครับ มันขวางทางบ้านอันยิ่งใหญ่ของผมครับ บ้านหลายสิบชั้นนะครับ แต่ตอนนี้เพิ่งสร้างได้กี่ชั้นวะ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ชั้นนะครับ สามสี่ชั้นนะครับ โห ผมเป็นซุปเปอร์แมนเนี่ย ผมตกจากที่สูงแล้ว แล้วก็ตึง นะ ผมตก ตกจากที่สูงแล้วไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องรีบหรอกหนูจ้า เคย เคยฟัง เคยฟังไอ้นี่ปะ เคยฟังโฆษณานี้ปะครับ ไปที่ฟรีครับ แล้วก็มาเอากระจกเรามีเยอะละ เราต้องการไม้ เอาไม้เต็ม ไอ้ของเต็ม ทิ้งอะไรดี ทิ้งอันนี้ ทิ้งอันนี้ โอเค ตึ๊ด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  โอเค ทิ้งไปได้ นี่ไร้ค่า ไร้ค่า ไร้ค่า โอเค ไปที่ home มาที่ home ตามระเบียบครับ ลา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 โอเค บ้านที่สูงที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะฮะ เป็นอะไรที่เยี่ยมมากนะ ตึ๊ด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 เฮ้ย บ้านที่สูงที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเคโอ้เฮ้ย เดี๋ยวใส่กระจกให้บ้านหลังนี้ เอ้ย ให้ ให้ข้างล่าง ให้ชั้นนี้ก่อนนะครับ ใส่กระจก ใส่กระจก โอเค ใช้ทรัพยากรมากเลยนะครับ เนี่ย โอเค โอเค ใช้ทรัพยากรมากนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราคิดจะสร้างอะไรที่ใหญ่แล้ว เราก็ต้องสร้างให้เสร็จนะฮะ เราจะไม่ปล่อยมันร้างไว้นะครับโอ้ what the fuck ผมได้ วี ไอ พี อ่ะ แหม ดีจังเลย อึบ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  อึบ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  อึบ อึบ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  อึบ เอาไก่หวัดดีไก่ตายซะ <laughs> ฆ่าไก่แบบโง่ๆนะเพราะว่าไก่มันน่ารำคาญ นะฮะโจะ แต่ติดอะไร ลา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  โอเคติดอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้เออจะ ผมชอบติดอย่างเงี้ยนะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ โอเค โอเค เออ โอเคครับ แม่ เฮ้ย อึบ อึบ เฮ้ยโอเค บ้านเราก็สูงสี่ชั้นแล้วนะครับ ขอดูบ้านที่สูงของเราหน่อย อู้สูงจังเลยอ่ะสูงมากเลยนะครับ สี่ชั้นละ เอาเว้ย วันนี้สักสิบชั้นก็พอแล้วมั้ง หกชั้นก็พอขี้เกียจนะ <laughs> ไม่อาจจะสิบชั้นอาจจะหลายชั้นกว่านี้นะครับ โอเคอึบ กดกดตรงนี้ กด โอเคขุดมาอีก สองสาม โอเค อึบอึบ อึบอึบ แอดมินมาบินอะไรรอบบ้านผมวะ โอเค ฟิวนะฮะโอเค หนึ่งสอง เอื้อ โอ้โหตกจากที่สูงไม่เป็นไร คงทนสิบโหสิบสิบสิบความเร็วร้อยเปอร์เซ็นต์ กันกระเด็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลือดสิบสิบช่อง พลังโจมตีห้านะฮะ เพิ่มพลังโจมตีให้ผมห้านะครับซึ่ง รวมกับดาบนี้ด้วยนะครับโอเคดาบโคตรแรงนะครับตอนนี้ อะไรที่แรงมากเดี๋ยวหนึ่งผมสร้างผิดใช่เปล่า ล้านเปอร์เซ็นต์จะสร้างผิดนะฮะ สร้างผิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ What the สร้างตรงนี้ครับ โอ้ย ตรงนี้ผมลืมเอาออกไปนึง สร้างผิดมาหลายครั้งแล้วเนี่ย โคตรเปลืองเลยเนี่ย โคตรเปลืองขวาน การเปลืองขวานที่สมจริงนะครับ โอเค น่าจะได้แล้ว โอเค โอ้ โอ้ โอเค โอเค ฟืบ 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 โอเค บ้านผมจะเป็นที่จารึกลงใน กินเนสบุ๊กครับ นะ กินเนสบุ๊ก ว่าเป็นบ้านที่สูงที่สุดในเกม Minecraft นะ ทุย นะฮะ ในเซิร์ฟนะครับ กินเนสบุ๊ก นะ โอ้ บ้านผมต้องโดนจารึกครับ ผมต้องโดนจารึกไว้ให้ได้ ต้องทำลายสถิติ ห้าร้อยชั้นให้ได้ ทุย <laughs> แค่ แค่สิบชั้นผมก็จะขี้เกียจแล้ว มันบ้านหรือคอนโดวะ เซ็งเลย มันบ้านหรือคอนโดอะ โอเค นะ เป็นอะไรที่สร้างได้แก้เซ็งมากนะครับ เย็นเย็นหมอเซ็ง ทุย เฮ้ย ปิว What the fuck โอเค อ่าลาลาสนุกดีนะ เพลินดีครับ สร้างบ้านจนเพลิน การเพลินที่สมจริง โอ้ การสร้างบ้านที่สูงที่สุดในเซิร์ฟเวอร์มันก็เป็นอะไรที่ยุ่งยากมากนะฮะ นะ ผมแล้วผมจะมาบ่นทำไมเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็บ่นไปตามภาษาผมเลยกันนะครับ คือผมเป็นคนชอบขี้บ่นนะฮะ อันนี้ โอเค พอดีเลย ทำอย่างนี้ไว้ก่อนละกัน เออ what the fuck โอเค หมดแน่ โอ้ย โอเค หมดพอดี แล้วของแจกฟรีนะฮะ ตามสเต็ป โอเค โซนแจกของฟรีนะครับ ใครวะ ตีแม่ง กระจกก็ใกล้หมดแล้ว เอากระจกมาหน่อย ไม้นี่แบบหมดง่ายมาก โอเค กลับ home อาหาร เอาอาหารมาแดกก่อน creeper อืม เราไม่กลัวนายหรอก เรามีดาบบวกสิบหรอก ตีทีนี่แบบตายเลยครับ อาจจะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ชิบหายละ ชิบหายละ โอเค โอเค เออ ไป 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 ไปไกลๆเลย <laughs> ผมไม่เกี่ยวอะไรนะ แค่หาเราเจอ ให้นี่หมดเลย ฮะ ให้อะไร แกล้งทำไม <laughs> โอเค แกล้งผมทำไมอ่ะ แหม อืม What the fuck What the fuck No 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 ไปไกลๆส้นตีนเลย ถ้าเกมไหมครับพูดได้นี่ผมกดตัว Q แล้วนะ ตัว K ตัว K ถ้าเกมไหมครับพูดได้ผมกดตัว เออ โอ้ย แอดมินแกล้งอะ แกล้งผมทำไม อะจะ โอ้ โอเค แล้วแล้วอาจจะ โอ้ โอ้ แอดมิน อย่า บอกนะว่าจะต่อให้หมด โอเค ขอบคุณครับ โอเคครับ งั้นสำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค เจอกัน part หน้าครับ ไปแล้วครับ bye